ซิตี้นางฟ้าเข้าใหม่ งวดผ่อน หกพัน ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว เสี่ยยะจัดให้ อ่า หัวอย่าง
ยังไง
ไม่ยังไงแกอัปเดตรถ
วันนี้ไม่มีเรื่องราวเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปไหนมา
ไม่ไปแล้ว
<laughs>
ขายวันนี้อยากขายวันนี้อยากขาย
เออ
ไปดูละ ไปดูหลายรถมันก็ได้ขายเลยสุด
<laughs>
ดูมันก็ได้ตอบแซดลูกค้าเลยทุกคน
ไปใส่ก็มีแต่เรื่องจะเล่า
มีแต่เรื่องแต่
<laughs>
แซดไม่ได้ตอบเลยเอาขายขาย กันนี้นะครับเอา ไฟมันคือฝั่งหนึ่งมันคือใสฝั่งหนึ่งมันคือคุณล่ะเพื่อน
มันบ่แม่นจมน้ำมาป่ะเพื่อน
มันมันจมน้ำบ่ฝั่งหนึ่งคือน้ำเข่าตำมาเต็มเต็มแล้วนี่ตำตำ เรียกว่าเข้ามาเต็มเต็ม
อ่า
น้ำเข้ามาเต็มเต็ม
<laughs>
สิ้นบดีสิ้นบดีก็เลยขึ้นละอองครับนะจัดทรงแม็กที สามสิบเจ็ดข้อเบรกเบมโบโอเก่งซิ่งเก่งซิ่ง
อืมอ่า
เก่งซิ่งงวดผ่อนหกพันตลอดสัญญาผ่อนเก่งซิ่งเก่งนางฟ้าเอาเลือกเอาเจ้าอยากเป็นอย่างไม่เจ็ดหมื่นโลปุ่ม push start อ่านี่นี่นี่กุญแจเป็น keyless สองดอก ก่อนปีสิบสี่แล้วนี่หนึ่งจุดห้า
อืม
V ปีสิบสี่สองดอกเลย จัดทั้งคืน ปกติจัดกี่ดอก
ฟ้าเหลืองฟ้าสว่างไปแหละ
โอ้ฝัน แปดได้น่าจะแปดได้เออ เออ หนึ่งจุดห้า V ปีสองพันสิบสี่ซิตี้นางฟ้า ออกรถศูนย์บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีฮอดบ้านโอ้ยงามเถอะเว้ย
<laughs> งามบ่
รถอีหยังมางามตายแมงเถอะเว้ย
<laughs>
มึงนี่งวดผ่อนหกพันเป็นตาซื้อให้เมียหน่อยอีกคนเถอะ
นั่นจัดอีกแล้ว
จัดอีกแล้ว
เมียน้อยมีคนแล้วนี่
สิบสี่ รวมเมียทั้งหมดสี่สิบแปดคน
<laughs>
สิบสี่สิบแปดสี่สิบแปดเออ
มันเป็นเอดแล้วป่ะเจ้า
ป้องกันอยู่ป้องกันอยู่คอยป้องกันเออคอยย่านท้อง ย่านเมียท้องก็เลยทุกมือนี่บ่มีลูกว้าวอีกแล้วว้าวว้าว
อ่า
เอาอย่างเอานิดนึงเนาะ
อ่าเรื่องอะไร
ว้าวพื้นตะบอย
<laughs> บ่พื้นอีกแล้ว
ว้าวพื้นตะบอยตะบอยนี่เป็นเป็นอ้ายคอย
อ่า
แล้วมีเมียมาทั้งหมดแล้วเจ็ดคน
อ่า
มีลูกเจ็ดคน
<laughs>
ได้เมียแรกมีลูกนำ
อ่า
พอมีลูกปุ๊บปะเมียทิ้งเลย
อ่า
อ่าเติมมาลูกคนแรกอยู่น้ำตะบอย
อืม
อ่าเมียที่สองครับ
อืม
มีลูกนำ
อ่า
ปะทั้งเมียปะทั้งลูก
<laughs>
ทุกมือนี่เมียที่เจ็ดครับหัวแต่คลอดลูกอ่ายังอยู่น้ำเมียอยู่
<laughs>
แล้วเราเป็นอ้ายคอย
แล้วเบิ่งคลิปเจ้าจากเทียบมั้ยเนี่ยหรือว่าเราบ่เล่นเฟซเล่นไลน์
บ่รู้บ่รู้คือกัน
<laughs>
ก็บ่ค่อยได้พ้อกัน บ่ค่อยได้พ้อกันน่าสิอยู่น้ำเมียอยู่เออคอยก็เลยแบบเอ้ตาบอยแล้วมีเมียไปเจ็ดคนมีลูกเจ็ดคน
<laughs>
คอยมีสี่สิบแปดคนคือบ่มีลูกคือเขาวะหรือว่าคอยเฮ็ดบ่เป็น
เจ้าสอนวิเจ้าต้องขอวิชาเฮ็ดกับตาบอย
เออต้องไปขอตาบอยเออ
เออ
โอ้ อยากอยากได้ลูกคือจังตาบอยนะเจ็ดคนเลยเว้ย เอาล่วงอ่ะ เครื่องเดิมหมดครับ รถบัตตามบตีลังกานะครับ หัวนงหัวน็อตเดิม ซิตี้ของแท้ของจริงนะครับน็อตที่ปักอยู่ครับต้องเป็นสีนี้นะครับ สีนี้ไม่ใช่สีดำนะครับ ต้องเป็นคนละสีกับตัวล็อกเนาะไอตัวอย่างนั้นตัวตัวร่องแก้ม
อืม เออ
ต้องเป็นคนละสีกับร่องแก้มนะ ถ้าปรากฏว่าร่องแก้มสีดำน็อตสีดำรถตีลังกามาเรียบร้อยแล้ว ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มกมกอยู่ครบเครื่องเดิมครับผมไม่กล้าสตาร์ทเยอะ
อ่า
น้ำมันจะหมดเอากลับเข้าโชว์รูมไม่ได้
<laughs>
แต่เครื่องเดิมปกติวิ่งงานใช้งานปกติได้ครับ ออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียวงวดผ่อนหกพันซื้อง่ายขายคล่องซื้อคล่องขายง่าย ซื้อกับเสี่ยยะสิครับ ออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียว ส่งฟรีห้าบาท เอ้าแชร์ไปครับวัยรุ่น ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยเงินล้านทุกคนนะครับผม เจ้าช่วงนี้ไอ้ปิดทองครับอย่าลืมพากันไปปิดทอง
อืม
เอาบุญขอดโบสถ์ในเด้อเออเอาบุญ
เออ <laughs> ผิดที่ใส่รีสอร์ทว่ะ
เออรีสอร์ทนั่นแหละ
<laughs>
เขาว่า
อ๋อ
อันผู้ว่ามีลูกมีเต้าให้ไปขอดโบสถ์ขอดโบสถ์จักปีละเก้าวัด
เออ เออ
เออ เท่ากับว่าได้ขึ้นสวรรค์แล้ว
เออ
เออ เอาแชร์ไปแชร์ไปอนุโมทนาสาธุ
<laughs>